รักไม่ลืมหูลืมตา รักเขาไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเพศอะไรก็แล้วแต่นะก็ทำให้สูญเสียความเป็นตัวเองไป หรืออาจจะต้องแลกมาด้วยความอดทน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทนเจ็บ ทางด้านร่างกาย การทนเจ็บใจหรือแม้แต่กระทั่งการทนเพื่อลดทอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของแต่ละคน ความรักแบบนี้เนี่ยคุณแน่ใจแล้วหรือว่าเป็นความรัก คุณอาจจะต้องมาพิจารณานิดนึงค่ะ รักอะไรก็ไม่ดีเท่ากับรักตัวเองนะ ถ้าวันนี้คุณรักตัวเองมากพอ แล้วคุณดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสกินอาหารให้ครบ5หมู่และมีประโยชน์นะ พยายามดูแลหน้าตา ผมเผ้าดูเสื้อผ้าให้มันดูดีดูงาม นั่นคือการรักตัวเอง <coughs> หลังจากนั้นจะพัฒนาตัวเอง และค่อยเหลือไปรักคนอื่น เมื่อคนอื่นที่คุณนั้นเจอเนี่ยกลายเป็นจิ๊กซอว์ส่วนที่มันสอดแล้วผสานกัน complete กัน นั่นคือเป็นโชคดีเป็นโบนัส และเกิดเป็น ชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝัน